เอานะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผม KARUMA นะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 646 กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะ
จะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูก สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ 646 นะครับผมว่าเราเล่นไปถึงไหนแล้วบ้างนะตรงนี้นะ คือทั้งอันดับพลังอันดับเลเวลแล้วก็ทุกอย่างนะครับผมจะพามาดูในเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับผม แล้วก็จะพามาดูในเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยว่า ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมยังเล่นกันอยู่กี่คนนะแบบคนยังอยู่เยอะไหมแล้วก็อันดับเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็อย่างแรกนะครับผมเราก็ไปดูที่ตัวละครเราดีกว่านะ เราก็เลเวลที่ 102 นะครับผมตรงนี้นะเลเวล 102 แบบ ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะแต่ก็1/3นะแล้วก็นี่นะครับผมพลังของเราก็อยู่ที่ 95 ล้านนะครับผมตรงนี้นะคือพลังเกือบแตะ 100 ล้านแล้วนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคือเล่นมาก็หลายเดือนแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือเวล 100 อะ เวล 100 พลังก็จะ100 ล้านตามแล้วนะครับผมตรงนี้นะอันดับตัวละครนะครับผมก็อยู่ที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอันดับตัวละครนะ ตรงนี้นะครับผมอันดับ 1 ก็เป็นทางด้านนี้นะ คือมันรวมเซิร์ฟเวอร์มานะครับผมรวมกับ 645 นะตรงนี้นะ คืออันดับ 1เขาตึงมากๆนะตรงนี้นะมันเขาซ่อนตัวแหละ ผมก็อยู่ที่อันดับ 2นะครับผม95 ล้านนะอันดับ 1 คือ100 ล้านแล้วนะ คนนี้ก็คือสปาร์คนั่นเองนะครับผมสปาร์คก็ไป100 ล้านแล้วนะครับผมตรงนี้นะผมก็อยู่ที่ 95 ล้านนะครับผมอันดับ 3 เป็น ทางด้านน้องเมลวินนะครับผมก็กาโร่5ดาวด้วยแล้วก็อันดับเขาก็อยู่ที่ 90 ล้านนะครับผมตรงนี้นะ อันดับ 4 นะครับผมเป็นคุณเดโมนะครับผมที่มาจากเซิร์ฟเวอร์9เอ้ย6 645นะครับผมตรงนี้นะ ก็คนนี้ก็ซ่อนตัวเหมือนกันนะครับผมอยู่ที่ 8 ของเซิร์ฟนะครับผมตรงนี้นะพลัง 80 ล้านถือว่าตึงมากๆนะ อันดับ 5 นะครับผมเป็นด้านฟุกเยิ้มนะครับผมพลังอยู่ที่ 76 ล้านนะครับผมตรงนี้นะก็ตึงเหมือนกันนะครับผมคนนี้ แล้วก็อันดับ 6 นะครับผมเป็น อะตอมิกนะครับผมอะตอมิกก็ขาย 2,300 ใครสนใจจะมาเล่นด้วยกันก็ไปปิดมาได้นะครับผมก็ค่อนข้างตึงนะครับผม ID นี้แต่ก็ น่าครับ ใครที่อยากเล่นก็มาซื้อได้ผมไม่ได้อะไรมาก อันดับ 7 ก็คุณซันนี่นะครับผมคนนี้ก็ซ่อนพลังครับผมถ้าเปิดมาน่าจะประมาณ 90 ล้านบวกๆได้นะคนนี้นะ คุณซันนี่นะอันดับ 8 เป็นแมลงสาบบินนะครับผมตรงนี้นะแมลงสาบบินนะไม่มีอะไรมากนะครับผม ผ่านด่านนะครับผม ผ่านด่านเราก็อยู่ที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอันดับ 1 เป็นทางด้านคุณสปาร์คนะครับผมตรงนี้นะ ตัวละครสุดแกร่งนะครับผมก็อยู่ที่ 4 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมทางด้านกาโร่นะคือเห็นไหมคุณซันนี่เขาตัวละครลับนะคือเขาปั้นตัวละครโหดมากนะครับผมสำหรับคุณซันนี่นะตรงนี้ อันดับ 1 ก็เป็นสปาร์คเหมือนเดิมครับผมพลังอยู่ที่ 32 ล้านนะครับผมตัวเดียวนะแล้วดูดิ โอ้โหเซตจักรกลครบเซตเรียบร้อยนะครับผมอาวุธเฉพาะ 3 ดาวตรงนี้ 6 ดาวเรียบร้อยนะตรงนี้นะ passive 2นะครับผมสำหรับกาโร่แล้วก็การ์ด buff ของโอ้โหน่ากลัวอยู่นะ โบนัส HP 2 แถวนะครับผมตรงนี้นะ โอ้โห HP เปอร์เซ็นต์ทุกแถวอะเขารี HP เปอร์เซ็นต์ทุกแถวอะ ค่อนข้างตึงนะครับผมของฟ้านะเราก็อยู่ที่4ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตรงนี้นะตัวละครสุดแกร่งนะกิลก็ โอเคกิลเราที่1เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้นะมันกินหลุดไปนะอ่ะ กิลเราที่1เหมือนเดิมนะครับผมที่2ก็เหมือนเขาไม่รวมกิลเรานะ เขาทำกิลแข่งกับเรานั่นแหละก็คือแข่งกันไป2กิลนะตีกันมามันอยู่นะ แล้ววันนี้เพิ่งจะเจอกันมาไม่เป็นไรนะ ก็ต่อไปนะครับผมจะพาดูตัวละครเราดีกว่านะครับผมตัวละครเราก็เป็นทางด้านอันดับ1ก็เป็นทางด้านกาโร่ครับผมตรงนี้นะฟังที่24ล้านนะครับผมเป็น passive 1นะครับผมกาโร่ผมนะ อุปกรณ์นะครับผมก็เป็นไอเทมเฉพาะ2ดาวนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็นี่เลยอุปกรณ์ก็ใส่เป็นทางด้านสีแดงทุกชิ้นนะครับผมแต่ว่าไม่ครบเซตจากกลนะตรงนี้นะก็คือใส่สีม่วงไปก่อนเพราะว่า เราหาของทองไม่ได้นะผมตรงนี้นะก็เป็น HP เปอร์เซ็นต์4แถวนะครับผม HP เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สิ HP เปอร์เซ็นต์4ชิ้นHP เปอร์เซ็นต์4ชิ้นนะครับผมแล้วก็การ์ด buff การ์ด buff นี่เราใส่เป็น HP ทั้ง4ชิ้นนะครับผม status นะแล้วก็ ชิ้นแรกเป็นโบนัส HP 3แถวนะครับผมแล้วก็โบนัส speed 1แถวนั่นตรงนี้ แล้วก็นี่เลย เอฟเฟกต์ข้างล่างนะครับผมเป็นทางด้าน HP เปอร์เซ็นต์4แถวนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะเป็น 76 คนอื่นเขา 9% กันหมดนะ อันนี้ก็เป็นอัตรา damage 1แถวนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage โบนัส2แถวตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญนะผมสามารถรีทิ้งได้นะ แล้วก็ข้างล่างเป็นทางด้าน HP เปอร์เซ็นต์4แถวนะครับผมแต่ว่ามี 2% มา1อันน่าจะต้องรีออกนะตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นอัตรา critical 2แถวนะครับผมค่อนข้างเล่นได้นะตรงนี้นะแล้วก็ข้างล่างเป็นทางด้าน HP เปอร์เซ็นต์3แถวนะครับผมเหลือแถวเดียวที่ยังไม่เป็น HP เปอร์เซ็นต์น่าจะต้องหาการ์ดมานะเราที่เราขาดก็คือขาด นี่แหละเราขาดไอเนี่ย เราขาดไอเนี่ย7อันเนี่ย เราขาดอันนี้นะครับผมแล้วเราได้มาปุ๊บเราก็รีได้นะ เพราะว่า 9% มันก็เยอะแหละแต่ถ้าเราได้ตรงนี้มาอีกอันนึงก็ค่อนข้างดีกว่านะ แต่เราไม่มีกุญแจนะผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก็สำหรับตัวละครนะครับผมเราก็ขึ้น4ดาวเหลือง4ดาวม่วงเรียบร้อยนะผมนี้นะก็ถ้าขึ้น5ดาวเมื่อไหร่ผมมาทำคลิปให้ดูนะครับผมตรงนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับกาโร่นะ ต่อไปนะผมเป็นด้านด้วงอาชูล่านะครับผมเป็นด้วง passive 2นะครับผมแล้วก็นี่เลยไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ตาเฉพาะ4ดาวนะครับผมอ่ะ อุปกรณ์นะครับผมเป็นเซตพลังไฟ3ชิ้นนะครับผมตรงนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นนะครับผมตรงนี้เราขาดแค่1ชิ้นพลังไฟเราก็จะครบ4ชิ้นแล้วนะครับผมตรงนี้นะก็ ค่อนข้างชิลไปก่อนนะครับผมตรงนี้นะเราค่อยหาของมาตีก็ได้นะเพราะผมอยากทำกาโร่ก่อนจริงๆนะตรงนี้ เป็น4ดาว ทุกชิ้นนะครับผมอุปกรณ์นะตี4ดาวหมดเว้นชิ้นนี้ก็ ไม่มีการดาวนะผมการดาวเราหมดเกลี้ยงนะครับผมก็เลยยังไม่ทำนะ ตรงนี้ด้วงก็ วันต่อสู้2แถวนะครับผมชิ้นแรกนะแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์3แถวข้างล่างนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็อัตรา damage 2แถวนะครับผมแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์3แถวเหมือนเดิมนะแล้วก็ชิ้นนี้ เป็นอัตรา critical 2แถวนะครับผมแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์3แถวเหมือนเดิมนะครับผมคือไปทำกาโร่อย่างเดียวนะครับผมก็ด้วงเลยปล่อยไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้นะ อ่ะอุปกรณ์ก็นี่ครับผมตัวละครก็นี่เลย5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะครับผมไม่มีอะไรมากนะสำหรับด้วงนะ ต่อไปเป็นทางด้านฟูบุกิ UR นะครับผมตรงนี้นะก็เป็น passive 2นะครับผมน้องฟูบุกินะก็ item เฉพาะ2ดาวนะครับผมตาเฉพาะ4ดาวนะตรงนี้นะ อุปกรณ์ก็ไม่ได้ตีดาวอะไรมากนะครับผมแต่ว่าเซตเป็นสีแดงอยู่นะแต่ไม่ได้ตีดาวครับผมเอากราฟดาวไปทำ ด้วงกับกาโร่นะครับผม2ตัวนะตรงนี้นะ การ์ด buff ก็ไม่ได้ตีดาวเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอัพให้อยู่นะเห็นไหมเป็นเพิ่ม damage โบนัสเห็นไหมทำให้อยู่ แต่ว่าที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผมก็ปล่อยๆไปก่อน ตรงนี้ผมรอได้นี่มาน่าจะ โยกนี่ไปนะโยกเนี่ยโจมตี 9% โยกไปให้ด้วงนะตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับผม อันนี้ก็5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะครับผม ก็ต้องอาวุธเฉพาะ3ดาวถึงขึ้น5ดาวม่วงได้เพราะงั้นก็ ไม่ขึ้นครับผมตรงนี้นะอ่ะก็ตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นทางด้านอัศวินจักรกลนะครับผมพลังอยู่ที่11ล้านนะครับผมตรงนี้นะอัศวินจักรกลนะครับผมก็อุปกรณ์ ก็ที่เฉพาะ2ดาวนะครับผมอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตรงนี้นะคือย่อยของทิ้งหมดแล้วนะ เราใส่มาเพราะว่า เราจริงๆไม่ใช่ทีมหลักของเรานะครับผมทีมนี้นะถ้าทีมหลักของเราจะเป็นทางด้าน คิงนะครับผมใส่คิงลงมาคิงก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะ จริงๆคิงมันไม่มีอะไรอัปเดตอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็ใส่อัศวินรีวิวไปนั่นแหละ ตรงนี้ตัวต่อไปก็เป็นทางด้านจักรพรรดิ UR นะครับผมก็เป็น passive 1นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ พลังอยู่ที่8,900,000นะครับผมตรงนี้นะอุปกรณ์เฉพาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตรงนี้นะไม่ได้อัพอะไรเลย ว่าเก็บดาวไว้อัพทางด้านด้วงกับการรูปอย่างที่ผมบอกนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะ รีวิวซอมบี้แมน ซอมบี้แมนก็อัด speed นิดหน่อยนะครับผมเป็น4ดาวทุกชิ้นนะอัด speed นะ ตรงนี้คือ speed ซอมบี้แมนนะครับผมก็เราจะพามาดูนะ 1,400นะครับผมไม่ใช่1,400นะครับ 1,400เป๊ะๆนะ1,400หลักหน่วยนะครับผมตรงนี้นะพลังซอมบี้แมนก็อยู่ที่8ล้านนะครับผมตรงนี้นะอุปกรณ์ก็ ทำ2ดาวนะผมเพราะว่า5ดาวอะเราขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีสีเราไม่มีเศษนะถ้าเรามีเศษมันก็น่าขึ้นอยู่นะครับผมสำหรับซอมบี้แมนขึ้น4ดาวนะครับผมไปขึ้น5ดาวนะตรงนี้นะ ขึ้นไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้นะ ซอมบี้แมนก็ไม่มีอะไรให้อัปเดตมากนะครับผมสำหรับซอมบี้แมนนะมันเป็นตัว buff speed อย่างเดียวนะเราทำ speed ให้มันอย่างเดียวนะครับผมตรงนี้นะก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็จะมีทางด้าน war guild นะครับผมเป็น war guild 2กลุ่มนะครับผมตรงนี้นะกลุ่มที่1ก็เป็นทางด้านกิลด์เน็กซัสกิลด์นี้นะครับผมก็ได้แชมป์ไปนะครับผมตรงนี้นะแต่ว่ากลุ่มที่2ก็เป็นทางด้านกิลด์ของเรานะครับผมสำนักถังนะ คือแยกโซนกันเลยนะครับผมตรงนี้นะคือกิลด์เราเพิ่งตบกิลด์สปาร์คมานะ เห็นไหมกิลด์เขาอยู่แยกกับเรานะครับผมแต่ว่าเราก็ชนะเขามาได้นะครับผมตรงนี้นะก็กลุ่มที่1ค่อนข้างตึงนะเนี่ยคู่เนี้ยถ้าเราเจอเราก็ผมดูเซิร์ฟกัน ดูเซิร์ฟก่อนไหวหรือเปล่าเซิร์ฟ642โอ้น่าจะไหวนะครับผมนะ เจอกันน่าจะไหวนะแต่ว่าจับแยกกันแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้แบบ ไม่ต้องยัดเพชรหลายแบบหลายรอบนะยัดแค่รอบเดียวนะตอนเจอกิวนี้นะที่เหลือก็ชิวๆไปนะครับผมอ่ะแล้วก็ใครที่อยู่กิวไหนนะครับผมแล้วก็สามารถบอกกันได้นะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์646นะครับผมเหมือนกิวจะว่างอยู่2ตำแหน่งนะครับผมใครที่อยากเข้ากิวของเรานะครับผมก็มาเข้ากันได้นะในกิวนะ ชื่อกิวสำนักถังนะครับผมอ่ะขอคนที่ สามารถ war guild ได้นะครับผมขอคนที่แบบ war guild ได้ active บ่อยๆนะ ขอแบบขยัน active หน่อยนะครับผมเพราะว่า กิลเรานะครับผมไม่นอน1วันก็สามารถเตะได้แล้วนะครับผมตรงนี้นะต่อไปเป็นด้าน Hero Support นะครับผม Hero Support ก็เลเวลเราอยู่ที่278นะครับผมวันนี้นะก็ ถามว่า Hero Support หมดวันไหนนะครับผม Hero Support ก็หมดวันที่6เดือน11นะครับผมคือวันที่6เดือนหน้านะครับผม Support ก็จะไปแล้วนะครับผม Support ตัวต่อไปเป็นด้าน J-Not นะ คือสำหรับสายเติมก็ควรเติมนะครับผมเติมไว้เลยนะครับผม support ของคุ้มนะ แล้วก็ แลกนะครับผมตรงนี้นะ ผมไม่ได้แลกอะไรเลยนะครับผมตรงนี้นะเพราะว่าผมมีแต้มอยู่900ใช่ไหม ตรงนี้ผมแลกชิ้นนี้หมดปุ๊บผมไม่แลกละ ผมจะรอทางด้าน G-Not มานะครับผมถ้า G-Not มาปุ๊บผมน่าจะแลกอาวุธเฉพาะ G-Not มาเล่นนิดหน่อย เพราะว่าค่อนข้าง main G-Not นะค่อนข้างชอบ G-Not อาจจะแลกอาวุธเฉพาะ G-Not มาเล่นอ่ะ ตรงนี้รอดูรีวิวกันได้เลยนะครับผมตรงนี้นะก็กิจกรรมกาโร่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็ login นะ login ก็ login ไปวันนี้นะ14วันที่4แจกตัวแดงนะครับผมเราจะไปสุ่มตัวแดงให้ดูนิดหน่อยด้วยนะครับผมวันนี้นะคือตั๋วมันเหลือแหละเพิ่งรับมานะ คือวันที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะตรงนี้นะเติมสะสมก็เติมไป 1,000 แบงค์นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้ support กาโร่ก็ กดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม support กาโร่นะ คือมันของค่อนข้างดีอยู่นะ จริงๆแต่ว่าใครจะไม่กดก็ได้นะครับผมหรือว่า ใครที่แบบมีงบก็สามารถกดได้อ่ะตรงนี้ ใครมีงบกดได้หรือว่าใครไม่มีงบก็ไม่ต้องกดนะครับผมสำหรับ support กาโร่นะ ภารกิจก็รับไปนะครับผมอ่ะรับไป ตรงนี้มันจะมีภารกิจให้เรามาใช่ไหมเราก็รับไปนะครับผมตรงนี้นะเซิร์ฟเวอร์ใหม่อ่ะมันมีไหมคือมันมีทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมกิจกรรมนี้นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่า ระยะเวลามันอยู่เท่ากันหรือเปล่านะเพราะว่า ผมยังไม่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมตรงนี้นะคือถ้าเข้ามาทุกเซิร์ฟเวอร์ก็ดีนะครับผมในกิจกรรมนี้นะ สมมติเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็ยังอยู่แบบ1เดือนเต็มๆนะ คือ มันไม่ได้มีขึ้นให้อ่ะเอางี้ดีกว่ามันไม่ได้มีขึ้นให้นะครับผมอ่ะ คือผมก็ตอบไม่ได้นะครับผมว่ากิจกรรมนี้ถ้าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันจะ ไปลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันจะอยู่ครบ1เดือนหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็ต้องไปดูวันที่เราเองใช่ไหมวันตรงเนี้ย ไปดูวันเอาเองได้นะครับผมว่าอยู่ครบ1วันหรือเปล่านะเพราะมีคนถามมานะก็ต่อไปนะครับผมจะพามาดูของดองใน ID นี้กันนะครับผมของดองนะก็เป็นด้านนี่นะครับผมกล่องหีบเลือกนะครับผมปลุกตื่น UR 1ชิ้นนะเป็นด้าน G4 หรือว่า Boros หรือว่าจะเป็นทางด้าน Suyu ก็มีนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็อีกกล่องนึงเป็นด้าน SSR บวกนะครับผมตรงนี้นะนี่ สามารถเลือกได้นะผมน่าจะเลือกไปทางด้าน Metal Knight นะแต่ว่าเรายังไม่มีหินก็ยังไม่ต้องเลือกมันไปครับผมเก็บไว้ประดับ ID ไปนะ อันนี้ก็ มีอันนี้1ชิ้นนะครับผมกล่องเลือก หินพัฒนา UR นะครับผมแล้วก็ SSR บวกก็มี1กล่องเหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะ ส่วนไอเทมปลุกตื่นที่มีดองนะครับผมก็ นี่เลย หินพัฒนานี้มี1นะครับผมแล้วก็ ด้วง UR อีก1นะครับผมแล้วก็หินพัฒนาปีศาจมีอยู่3นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็มีหินเกริวด้วยนะครับผมยังไม่ทำเกริวกันชุบเลยนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ จักรพรรดิเอ้ยไม่ใช่อะตอมิกมี2นะครับผมฟินิกแมนยังไม่ทำผมรอทำอยู่ รอหินเยอะผมทำเพราะว่าทำไว้ในดีก็ยังดีกว่าไม่มีนะตรงนี้ โอเคเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปตีคนดีกว่านะครับผมอ่ะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนทีมแป๊บนึงนะครับผมอ่ะ ทีมที่ผมจะ PVP นะครับผมก็ เอาด้วงไว้ข้างหลังนะครับผมตรงนี้แบบนี้ จัดแบบนี้แล้วก็จัดแบบนี้โอเค เราจะลองเอาด้วงไป PVP กันนะครับผม คือไปตีใครดีทีมผม ทีมเราตีใครดี คือเราตีใครไหวเนี่ยเราตีคนนี้ไหวไหมนี่ ไปครับผมไปเราไปลองตีเขากันนะ ว่าเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผมคนที่เขาขายดีนะ มา เข้าสู่ turn มาก่อนนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านเกลวินเขาเปิดก่อนแบบนี้ผมแพ้ปะนี่ คือวัด speed นะครับผมถ้า speed ผมตามแบบนี้มีสิทธิ์แพ้สูงมากนะครับผมตรงนี้นะ คือเหมือนเขาจะ speed 3แถวด้วยนะอ่ะ เฮอริเคนมานะผมจากทางด้าน ฟูบุกินะครับผมตรงนี้นะ ก็อัศวินจักรกลเขาก็ไล่ปาดมาต่อนะผมตรงนี้นะคือไล่ ulti ทั้งทีมครับผมไม่ต้องห่วง โอเค แล้วก็ทำให้ผมโหโดนบล็อกอยู่นี่หว่าลืมโดน stun ด้วยไม่ได้เล่นโอ้โห ตุ่มกาโลเขาเตะมานะผมตรงนี้นะ คือตอนนี้ผมไม่ได้เล่นนะเด เสียดายเดถ้าแพ้ก็ต้องโยกทีมนะครับผมตรงนี้นะ ด้วงต่อยไปนะครับผมตรงนี้นะ อุ้ย140 ล้านหรือเปล่าเมื่อกี้ที่เห็นนะครับผมแล้วด้วงเขาก็ต่อยคืนมาเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็คือด้วงต่อยไปต่อยมาครับผมตรงนี้นะแต่ว่าฟูบุกิผมไม่ตายไงด้วงนิดหน่อยไปนะ combo สายฟ้าแลบไปนะครับผมจาก กาโร่ผมโขกไปที่500 ล้านนะครับผมตรงนี้นะ500 ล้านหรือ50 ล้านนี่แหละนะครับผมตรงนี้นะอัศวินตะโกนปาดมาที่เท่าไหร่22 ล้าน damage นะครับผมก็ ตายไปนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็อัศวินตะโกนปาดมาอีกดอกนึงนะครับผม หลังจากที่ปาดมานะผมแล้วก็ด้วง ต่อยมาเข้าไหม รอดูนะครับผมว่าปั้นด้วงมันเก่งอย่างไรนี่นะ ต่อยไปรัวต่อยเจาะโล่กาโร่นะอัศวินจักรกลก็ ผมไม่แนะนำให้ใช้นะอัศวินจักรกลนะ คือมันปาดผมมันตายเองอะเห็นไหม ปาดผมเขาตายเองนะเขาก็ปาดผมใหม่นะเขาก็ตายเอง แล้วก็เอามาเสีย turn มาเปล่านะสำหรับอัศวินจักรกลเห็นไหม คือแต่มันก็ดีนะเพราะว่าเอามาลบโล่ได้ แต่จริงๆผมไม่แนะนำให้ปั้นนะครับผมอัศวินจักรกลนะย่อยทิ้งไปเถอะ มาทำทางด้าน กาโร่ดีกว่าเห็นไหมทำอะไรกาโร่ไม่เข้านะเห็นไหม มันก็บักปาดอยู่อย่างเงี้ยแหละปาดตายปาดตายนะเรามาดูวันจบของมันกันดีกว่านะอัศวินจักรกลทีมเขานะครับผมว่าจะตายตอนไหนนะ ปาดมาปาดมา ตอนนี้ด้วงเอ้ยตอนนี้โอ้ย โล่เรายังไม่หายนะครับผมตรงนี้นะโล่เรายังอยู่นะ โอเคโล่เรายังอยู่ โอเค ตายเรียบร้อยนะผม turn ที่2นะเข้าสู่ turn ที่3นะครับผมซอมบี้แมนผมเปิดก่อนนะครับผมตรงนี้นะ ก็เปิดไปนะผมแล้วก็ buff speed ให้ซอมเอ้ย buff speed ให้กาโร่ทีมผมนะ แล้วก็ buff มาแทบไม่ขึ้นนะครับผมตรงนี้นะแถมบล็อกลูกไฟไปอีกนะครับผมเขาไม่ได้เปิดนะ ถือว่าสวยนะครับผมแล้วก็กาโร่ผมเปิดต่อ combo สายฟ้าแลบจากกาโร่ผมโขกไปที่เท่าไหร่ ตูมเท่าไหร่300 ล้านนะครับผมตรงนี้นะค่อนข้างเยอะนะครับผม300 ล้านนะครับผมแล้วก็กาโร่เขาโขกคืนมา ที่เท่าไหร่นะครับผมอ๋อนี่ไล่ติธรรมดามานะผมก็เลยเบานะ แล้วก็ด้วงชูล่าปล่อยมานะ ด้วงต่อยมาเท่าไหร่6 ล้าน damage นะครับผมแล้วก็สะท้อนตายไปนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็ ด้วงฝ่ายผมขออนุญาตถอยคืนไปที่ด้วงเขานะครับเอ้ยไม่ใช่กาโร่เขานะ ทำไมไม่ต่อยกาโร่เขาวะผมค่อนข้างงง ถ้าผมเอาด้วงไว้ข้างล่างน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นแบบ ลุ้นต่อยกันมันนะด้วงต่อยด้วงกาโร่ต่อยกาโร่อะมันอยู่ combo สายฟ้าแลบจากกาโร่ฝ่ายเขามาคือกาโร่เปิดก่อนนะผมโดนเปิดก่อนด้วยนะถ้าผมชนะนี่ก็แบบปาฏิหาริย์นะ ชนะคือกาโร่ผมสุดกว่าแค่นั้นนะ โอเค เดินที่10ได้ยังนี่ กดข้ามเลยไหมครับผมกดข้ามได้เลยนะ มาลุ้นกันได้เลยอะแบบ คือเรา6 turn มันนานเกินไปนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะ ถ้ากาโร่สู้กับด้วงนะผมบอกเลยว่าสู้กันนานมากนะครับผมสำหรับกาโร่กับด้วงนะ คือมันจะเป็นการต่อสู้ที่แบบต่อยกันไปต่อยกันมาต่อยกันไปต่อยกันมาอยู่งั้นนะ โอเค ต่อยผมไม่เข้าแถมด้วงไปเองนะ คลิปหน้าผมทำรีวิวด้วง5ดาวดีกว่านะผมอะ ว่าด้วงจะไหวกับกาโร่หรือเปล่าแต่คือจริงๆไม่ไหวอยู่แล้วนะเราเอาด้วง มาต่อยคนในเซิร์ฟดีกว่านะสำหรับคลิปหน้านะ โอเคกดข้ามดีกว่านะครับผมอะ ไม่ต้องดูเยอะนะครับกดข้ามไป โอเคเราชนะมานะครับผมเราชนะด้วย คือ speed เขาไวกว่าเราด้วยนะครับผมเราชนะมาได้นะ ก็นะครับผมก็เป็นอย่างนั้นบ้างนะครับผมที่ผมพาไปตีคนแล้วก็พาไปอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์นี้กันมานะครับผม ถ้าใครที่ยังเล่นในเซิร์ฟเวอร์646นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมใครที่ยังเล่นอยู่นะสามารถ add ผมมาได้นะครับผมตรงนี้นะคือผมรับเพื่อนทุกคนนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณไม่ยอม2วันผมก็เตะทิ้งนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ